อ่ะหยิ่นเป็นไงครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับ part ละคร
ก็จริงผมกังวลครับ เพราะว่าการแสดงซีรีส์กับละคร
อืม
มันปลดปล่อยมาคนละแบบ เพราะว่าพอเป็นละครเรื่องแรกผมก็กังวลว่าคนดูจะเข้าใจไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างซีรีส์เนี่ยจะเน้นอิงกับความจริงเป็นหลัก
อืม
ความแบบไม่ใหญ่ความแบบเหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยแต่พอเป็นละครมันจะต้อง แปลกใหม่กว่านี้นิดนึงอาจจะไปทางการ์ตูนหรือว่าที่ไม่ถึงเลเวลนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกังวล แต่ก็พอถึงเวลาได้ถ่ายปุ๊บก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆในกองนี่แหละ ก็เลยทำให้ มั่นใจ
อ่ะแล้ว
แล้วในเรื่องมันต้องมีการเรื่องของพลังพลังอะไรอย่างนี้ด้วยเราต้องจินตนาการยังไงเยอะไหมคะ
เยอะครับจริงๆมันยากนะเพราะว่าพอจินตนาการเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนหนึ่งคนมีพลังอะแล้ว
อ่า
สายตาทุกคนอ่ะ ขอบคุณที่กรี๊ดนะครับ
อ่า
แต่ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่
ดีดีเชียบ ต่อมา
<laughs> คือทุกพอสมมติแล้วกันมีพลังหนึ่งชิ้นเนี่ยสายตาเราต้องมองไปที่จุดเดียวกันงั้นมันก็เลยจะยากนิดนึงยากเลย
แสดงว่าทำการบ้านหนักพอสมควรเลยกับเรื่องนี้ที่แบบ
หนักครับ
อืม
หนักเพราะว่าก็มีตัวละครที่เปรียบเปยเป็นเราให้แบบดูไว้ว่าคล้ายๆอะไรกันได้แต่ว่าไม่พูดดีกว่ารอดู
เออ
คือเรามี reference เอาไว้
มี reference ครับมี reference
อืมแสดงว่ามันยากแล้วมันก็ท้าทายเราไหมกับเรื่องนี้
ยากครับเพราะผมไม่เคยเล่นแบบนี้จริงๆอย่างที่ผมบอกมัน
แนวนี้
คือความละครมันจะใส่ความสดใสเข้าไปมากๆแล้วที่ผ่านมาผลงานผมจะไม่ค่อยสดใสขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ผม
อ่า
อ่า
ได้ตรงนี้มาเพราะว่ามันก็สามารถนำไปใช้ในผลงานถัดไปของผมได้ในเรื่องของความแบบ
อ่ะ
น่ารักความใสๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องมาเล่นกับอดุงดาวโอ้โห
ใช่ครับ
อุ้ย
แล้วระดับปรมาจารย์ยังไงคะ
อืม
กังวลครับกังวลมากจริงๆผมกลัวมาก
เออ
เป็นกลัวการได้เจอคนใหม่ๆมากแล้วก็เจอเขาครั้งแรกก็กังวลครับว่าเฮ้ยเราชั่วโมงบินเราไม่มากพออะไรเงี้ยแล้วเราจะทำให้เขาล่าช้าหรือเปล่าแต่ว่า
อ่า
อืม
พอได้ทำงานไปได้สักพักหนึ่งเขาก็เป็นอาที่ใจดีครับ
จริงๆอาดาวใจดีไม่
ใจดี
เหมือนภาพที่เราคิดไว้ที่แรกเลยไหมคะ
มาก ไม่เหมือนครับไม่เหมือนก็คือเรากังวลแต่ว่าจริงๆเขาใจดีมากก็จริงๆก็ได้เป็นแฟนช่วยด้วย
อ่า
แฟนก็คือสมัยนั้นจะมีฟูซับครับแล้วอาดาวก็จะเห็นเราอุ้ยน่ารักก็เลยแบบแฟนน่ารักจังเลยมาให้อย่างเงี้ยก็เลยว่าเราก็ซื้อใจเขาได้แล้วกลายเป็นว่า
ใจด้วย รู้ใจด้วยฟู้ดทรัคเหรอ
อย่างเออ
<laughs> จะว่าไงก็ไม่ได้แต่ว่า
อ๋อ
มันก็ด้วยการทำงานด้วยกันบ่อยขึ้นแล้วเอ็นดูกันเกิดขึ้นแล้วก็บวกกับก็ได้เป็นแฟนด้วยแล้วทีนี้เขาก็คงประทับใจตัวเรามากขึ้นด้วยแหละ
อ๋อ อืม
ก็เลยทำให้เป็นหลานรักไป
อย่างภาพของอาดาวที่เราเคยดูไหมสมัยเด็กๆเคยดูอาดาวในทีวีไหมที่แบบ
เขาก็จะเล่นร้ายๆตาแบบเงี้ยค้อนๆอย่างเงี้ย
ก็มีครับมีกังวล
<laughs>
แต่ว่า น่ารักครับ
เอ
เนี่ยผมยืนยันว่าน่ารักจริงๆครับ
ออยู่เป็น อืม
แบบ
ใจดี
พอพูดตับ
เออ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นหลานรักแล้วใช่ไหมเราคิดเองหรือว่าได้รับการยืนยันจากตัวอาดาวเองด้วย
เป็นหลานรักครับ ผมว่ายืนยันจากตัวแกด้วยคือแกจะแบบว่าหยิ่นวันนี้แบบยายมีอันนี้มาให้นะลูกเดี๋ยวแบบได้ไปกินแบบแต่คือเขามาให้ที่กองอยู่แล้วแล้วก็
อ่า
ผมเริ่มกินน้ำลำไยเพราะอาดาวเลยแหละ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเอาน้ำลำไยมาให้แล้วอร่อยมากอร่อยมากจริงแล้วผมเฮ้ยสิ่งนี้
อ่าฮะ
มันอร่อยขนาดนี้เหรอที่ผ่านมาเรามองข้ามไงผมจะดื่มเนี่ยดื่มน้ำมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยคราว
อ่า
กินน้ำลำไยแล้วมันเป็นไงน้ำ
นี้ก็ สดชื่นมากคือด้วย
เอาไม่ ไปแบบน้ำลายใหญ่ๆย้อยอ่ะโอ้โห
เฮ้ย คัด
เอาไปกินน้ำลำไยแล้วมันยังไง
มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ย้อยอะไร ไม่ได้ละ
อ่า
ใกล้ละเสร็จแล้ว
ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่อยากฝากให้แฟนๆได้รอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ฝากเลยครับมันจะเป็นสุดขั้วของการเป็นตัวผมมากแล้วผมรู้สึกว่า ให้กลับไปเล่นตอนนี้ก็อาจจะไม่ดีเท่าตอนนั้นเพราะว่า character เราในชีวิตเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เออ
เลยแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นยากแล้วก็เล่นแต่ว่าอาจจะต้องไปอาจจะไปแตะใจใครหลายๆคนด้วยเช่นกันเพราะว่าความยากความอยากให้ดูดีกว่า
เออ
ไปลุยลุยคน
สาย adventure เนาะ
อ๋อผมไปเที่ยวทะเลครับ
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างเห็นมีคอมเมนต์จากพี่เตเข้าไปคอมเมนต์แซวด้วย
คืออย่างนี้คือเรื่องมันค่อนข้างยาวนิดนึงครับผมจะมีวันหยุดนานๆทีแล้วผมก็เลยถามเพื่อนว่าจองให้หน่อยเราไปเที่ยวติดทะเลกัน
อ่า
อย่างน้อยตื่นมาจะได้เห็นทะเล แต่ว่า พอไปถึงที่พักปุ๊บเป็นที่พักที่น้ำลงครับแล้วไม่ใช่ทะเลด้วยน่าจะเป็นนอกแนวตมเป็นแนวเป็นตมมากกว่า
เออ
แล้วผมรู้สึกว่าเราอยากได้คอนเทนต์กับทะเลมากก็เลยตัดสินใจพาเพื่อนเดินไป
เออ
ก็ปกติครับแต่พอไปถึงกลางๆแล้วมันเริ่มเป็นตมที่เหลวแล้วแล้วขาเราก็จมไปแล้วอ่ะ
มันดูด เออ
จะถอยหลังกลับก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปต้องถึงครับ ก็เลยต้องไป
เออ
ซึ่ง
ซึ่งทริปนั้นมันไม่ได้เป็นการเป็นทริปเที่ยวใช่ไหมมัน
ลำบาก ลำบากเหมือนกันครับ
เออ
ไม่เที่ยวแล้วเหมือนผู้ประสบภัย
จริงๆรู้จักกับพี่เตอยู่ไหมคะหรือว่า
ก็มีรู้จักครับสมัยแรกๆทำงานก็มีเจอกันส่วนๆผ่านงานแล้วก็ด้วยความ friendly ของพี่เตเขาก็เข้ามาคุยเขาก็แบบว่าเฮ้ยพี่ขอถ่ายรูปหน่อยเพราะว่าแบบมีพี่ๆที่เขาชอบอะไรเงี้ยเอาไปให้แล้วคือด้วยความที่เขาเป็นคนไม่คิดเยอะอะไรเลยก็ทำให้แบบ ให้ได้สนิทกันแล้วเขาก็มาคอมเมนต์บ้าง
เออ
อะไรบ้างก็รู้จักประมาณนึงครับ
จะลองไปเที่ยวป่ากับพวกพี่ๆเขาดูบ้างไหม
โอ้ถ้าเกิดมีโอกาสก็ยินดีครับพี่ถ้าเกิดพี่ชวนก็ผมก็พร้อมจะไปครับแต่ว่าอาจจะต้องประสานงานหน่วยกู้ภัยอะไรไปไหมฮะ
อย่าง เออเพราะว่าเขาก็เป็นสายเที่ยวเหมือนกันอย่างพี่เตกับพี่เหน่งอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะลองไป
ครับผม ได้เลย
เออ
โอเคครับประมาณนี้ได้เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
Welcome to Star Society.